ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน
เซนโดริ Extra Cover ปกปิดเนียนสวยดูเป็นธรรมชาติ พร้อมกันแดดด้วย เอส พี เอฟ สามสิบ เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู
แต่งงานกันนะลูกพลับ
แค่คืนเดียวเองอะข่าวคุณพลับพลาแชร์กันว่อนโซเชียลเลย
คุณ คุณหยุดสนใจเรื่องบ้าๆนี้สักทีได้ไหม
ทำไม แล้วนี่โมโหอะไรเนี่ย
คือผมไม่ได้โมโหอะไร แต่ผมรำคาญ
ฉันก็ไม่ได้อยากสนใจเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่าข่าวมันดังซะขนาดเนี้ยเลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่เรื่องนี้แชร์กันเต็มไปหมด ฉันก็คงไม่สนใจไม่ได้หรอก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีเรามาอัปเดตงานกันนะ
ครับ
มีอะไรเหรอ
เอ่อ คุณพลับโอเคไหมครับ คือ ผมแค่ไม่เข้าใจอะครับว่า ทำไมไอ้หมอนั่นต้อง สร้างเรื่องโกหกและพูดต่อหน้าคนอื่นแบบนั้น จริงๆวันนั้นผมก็เกือบต่อยหน้ามันไปแล้วด้วยซ้ำไปวันที่มันมาละลานคุณถึงที่ออฟฟิศ แล้วถ้าเกิดว่าผมอยู่ในงานด้วย ผมจะไม่ปล่อยให้มันทำแบบนั้น
พอได้แล้วสุบัน นี่เข้ามาคุยเรื่องงานไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ
ถ้าไม่ได้เข้ามาคุยเรื่องงาน ก็ออกไปซะ
แต่คุณพับครับคือผมเป็นห่วงว่าคุณจะ
พี่รู้นะ ว่าเธอเป็นห่วงพี่ แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องมาสนใจเรื่องของพี่ ทำงานของเธอไปเถอะ พี่จ้างให้เธอมาทำงาน ไม่ได้จ้างให้มาเป็นห่วง เรารู้จักกัน สนิทสนมกันได้รู้จักเรื่องส่วนตัวกันได้ แต่อย่าลืมสิ ว่าเธอเป็นลูกน้องของพี่ เพราะฉะนั้น อย่ามาก้าวก่ายเรื่องของพี่ เข้าใจใช่ไหม
ผมขอโทษครับ
อ๋อ แล้วเขาก็ไม่ได้โกหกด้วย ที่เขาพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือเรื่องจริง
เป็นไรกะ เข้าไปห้องคุณพับ ออกมาทำหน้าเหมือนโลกจะแตก
อย่ามายุ่งเรื่องของผมได้ไหม
นี่ต้องพูดแรงขนาดนี้เลยเหรอ
ด็อกเตอร์คะ การให้ความรู้สึกมันทำงานบ้างเนี่ย มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรหรอกนะคะ
ถึงแม้มันอาจจะทำให้ผมไม่เป็นตัวของตัวเองละครับ
ตรงกันข้ามค่ะ ฉันว่า มันอาจจะทำให้คุณ เป็นคุณในแบบที่ดีขึ้นก็ได้
กว่าจะถึงเวลาดูหนังก็อีกเกือบตั้งชั่วโมงอะ ทำไมถึงรีบปิดมือถือล่ะคะพี่ชาติ
อ๋อเป็น เพื่อนสมัยมหาลัย โทรมาตื้อจะให้ไปเที่ยวพี่ขี้เกียจคุย
พี่ชาติได้คุยกับคุณพลับพลาบ้างหรือเปล่าคะ
อืม เปล่าจ้ะไม่ได้คุยเลย ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เรื่องของคุณพลับพลาเนี่ย Talk of the Town ถึงขนาดนั้นโมไปเจอใครเนี่ยคนก็พูดกันต่างๆนานา โมก็ฟังหูไว้หูนะคะเผื่อพี่ชาติจะได้ฟังจากปากเจ้าตัวแล้วก็จะได้มาบอกโมนะคะว่าอะไรจริงไม่จริง
พี่ก็ไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่าโมหรอก
แต่ที่ได้ยินมาก็คือนายนิวาสเป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปแล้วแต่บางกระแสก็บอกว่ายังไม่เลิกแต่บางคนก็สงสารคุณพลับพลาที่ถูกผู้ชายแฉ แต่บางคนก็สงสารผู้ชายมากกว่า ที่ถูกหลอกให้ความหวังนะคะ
พี่ว่าอย่าไปสนใจเลย ต่อให้ความจริงเป็นยังไงมันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา
จริงด้วยค่ะ เราควรจะปล่อยให้เรื่องวุ่นวายเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าตัวเขานะคะ เราเป็นคนอื่น ไม่ควรที่จะไปวุ่นวายเรื่องของเขา เห็นชีวิตคนบางคนแล้วโมก็แปลกใจนะคะ ทำไมชีวิตของเขามันดูวุ่นวายจังเลยก็ไม่รู้นะคะ นี่โมแอบคิดไม่ได้เลยอะว่าชีวิตของโมเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่า เพราะว่าวันๆตื่นเช้ามาก็ไปทำงานกลับบ้านก็กลับมาทำกับข้าวที่บ้านกิน เรียบง่ายซะจนแบบชีวิตไม่มีเรื่องอะไรน่าตื่นเต้นเลยอะค่ะ
แต่พี่ว่าชีวิตคนปกติก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ เรียบง่ายแล้วก็ปลอดภัย ชีวิตที่เต็มไปด้วยเรื่องคาดเดาไม่ถูกไม่น่าจะเป็นชีวิตที่มีความสุขนะ
จริงค่ะพี่ชาติโมก็คิดเหมือนพี่ชาติเลยค่ะ ทานเยอะๆนะคะ
หืม ไม่ต้องห่วงเลยนะจ๊ะลูกพลับ ถ้าฉันได้ยินใครเมาเรื่องเธอเนี่ย ฉันจะคอยแก้ข่าวให้เอง ว่าแต่ไอ้นิวาสเนี่ยก็เลวจริงๆ จบแล้วก็ไม่รู้จักจบ
<laughs> เอาตรงๆอะนะ ฉันก็ไม่แคร์หรอกนะว่าใครจะพูดอะไรอะ ฉันเข้าใจนะคนบางคนก็มักจะมีความสุขกับเรื่องแบบนี้เนี่ยแหละ โดยเฉพาะพวกที่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตน่ะ ก็มักจะต้องใช้ปัญหาของคนอื่นมาทำให้ตัวเองสบายใจ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
จ้า
ว่าแต่ที่โทรมาเนี่ย อยากรู้เรื่องนี้แค่นี้แหละจ้ะ
เปล่าแหมฉันก็ไม่ได้ไร้สาระอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะไออยากรู้เนี่ยฉันก็อยากรู้แต่ฉันมีเรื่องอื่นจะมาบอกเธอด้วย ที่เธอเคยถามฉันเรื่องคุณปรางทองเธอยังอยากรู้จักเขาอยู่ไหม
ไม่จำเป็นอ่ะฉันได้คุยกันละ
อ้าว เหรอ เสียดายจังเพราะว่าฉันได้ยินข่าวมาว่าคุณปรางทองเนี่ยกำลังจะเปิดตัวคอลเลกชันเครื่องประดับใหม่ฉันว่าจะชวนเธอไปด้วย
เปิดตัวคอลเลกชันเครื่องประดับใหม่น่ะเหรอ
อารมณ์ไหนเนี่ย ออกมานอกสตูดิโอได้
ฉันก็มารอคุณนะสิ ทำไมคุณกลับดึกดื่น
<laughs> ผมไม่ใช่ลูกคุณนะ ต้องรายงานกับทุกฝีก้าวด้วยเหรอ
ไปมั่วกับนางพลับพลามาอีกอะสิ
ผมคิดทะเลาะคุณ
เดี๋ยวก่อน อาทิตย์หน้าฉันมีงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ หวังว่าคุณจะไม่ลืมนะ
ถ้าจะรอพูดเรื่องนี้ ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ลืม
นี่ฉันคงต้องขอบคุณคุณงั้นสิ ที่คุณอุตส่าห์จำได้
ใช่ ขอบคุณสิ ขอบคุณเป็นไหม ตรงนี้
ค่ะเชิญข้างในเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีด้วยนะคะคุณปราง
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณสิริพร
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชุมสายนี่โชคดีนะคะมีภรรยาทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้
สวัสดีครับ ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เชิญข้างในเลยนะคะ ทำหน้าให้มันดีๆหน่อยสิ นี่งานยังไม่ทันจะเริ่มเลย
แล้วหน้ามันไม่ดียังไง กลัวแต่จะเสียหน้า
หน้าฉันคนเดียวที่ไหน ก็หน้าคุณด้วยนั่นแหละ
ผมไปหาอะไรดื่มนะ คอแห้ง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ เชิญถ่ายรูปเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ โอเคนะ
โอเคเลยค่ะ
สวัสดีค่ะดร ไม่เจอกันนานเลยนะคะ
สวัสดีครับ
มางานนี้ด้วยเหรอ ใครเชิญ
มากับลูกค้านะคะ พอดีเขาให้บัตรเชิญมาฉันก็เลยมาเป็นเพื่อนเขา พอดีว่าเป็นคนมีมารยาทนะคะ ไม่ได้ให้บัตรเชิญคนอื่นต่อเหมือนใครบางคน
พี่ชุมเหรอครับที่เชิญคุณ
ไม่ใช่หรอกค่ะบริษัทของฉันน่ะไม่ได้มีคุณชุมสายเป็นลูกค้าคนเดียวหรอกนะคะ
เราไปกันเถอะค่ะไปค่ะพี่ชาติ
ครับ
สวัสดีครับคุณพระพลา
อ่าคุณณรงค์สวัสดีค่ะ
รอนานไหมครับ
ไม่นานเลยค่ะ ฉันว่าเราเข้างานกันเลยดีไหมคะ
ดีครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
ฉันได้ข่าวว่าเขาไม่ได้คุยกับเธอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่
ด็อกเตอร์คะคุณหลบหน้าฉันทำไมคะ
ไม่เห็นบอกผมเลยว่าจะมางานนี้
แล้วทำไมฉันต้องบอกคุณด้วยล่ะคะ
หากผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน